สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ด เกต Channel ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เกดจะพามารีวิวนะคะ เจ้ารถเรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งเลยนะคะ ที่ได้รับความนิยมเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็น Next-Gen Everest รุ่นเทนนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของราคาที่ฟอร์ดตั้งจำหน่ายนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ 1,334,000 บาท ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นสีส้มนะคะ บวกราคาสีนะคะ อยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ออปชันนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าตัวเทนมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ เราไปดูออปชันกันเลยค่ะ ของด้านหน้าตัวรถของเจ้า Next-Gen Everest รุ่นเทนนะคะ ในด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็เป็นกระจัง ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมด้วยตัวตะแกรงนะคะที่ช่องใหญ่กว่าเดิมนะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคาดกลางนะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดนะคะ อันใหญ่เลยนะคะ ถัดมานะคะของไฟนะคะ ไฟของ รุ่นเทนนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ C-Clamp นะคะ ถัดลงมานะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ เป็น LED นะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเทนนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าให้ด้วยนะคะ จะมีนะคะตะขอนะคะ ลากจูงนะคะ คู่หน้าเลยนะคะสำหรับในรุ่น everest ไปดูทางด้านข้างกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วนะคะ 3 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะมาจากโรงงานแทบทุกรุ่นนะคะ ของในตัวของ Next-Gen เลยนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ ในรุ่นเทนะคะ ก็ให้เป็นแม็ก 18 นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 255 65 R18 นะคะกระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งนะคะยังปรับนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ดูทางด้านบนหลังคากันเลยนะคะ ก็จะมีราวหลังคานะคะ ติดตั้งนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะแล้วส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายกันค่ะ ของด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีบ่งบอกถึงสัญลักษณ์นะคะ everest นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัวไฟนะคะก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ในรุ่นเทนนะคะ เป็นโช้คนะคะ แต่ว่าตัวเทนนะคะไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ ส่วนของเบาะแถว3นะคะ ก็เป็นใช้มือดึงนะคะ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวทำให้ดูนะคะอึ๊บ มีไฟส่องด้านข้างให้ด้วยนะคะ ในเวลายามค่ำคืนนะคะ เวลาเราหาของนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว แม่แรงนะคะ กุญแจแม่แรงนะคะ ไข ยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้า Next-Gen Everest รุ่นเทนกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ห้องโดยสารของเจ้า Everest ตัวเทนนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็แก๊ปตรงกลางนะคะ ก็จะ กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วในส่วนของตัวเบาะนะคะของผู้ขับขี่นะคะ ก็ยังสามารถนะคะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะแล้ว ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะของเจ้าตัวเทนนะคะ ก็เป็น สีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยขีบนะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของนะคะ ที่เกะด้านหน้านะคะ แล้วก็ช่องแอร์นะคะ ก็ มีคิ้วขอบนะคะที่เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะคะ ให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะในส่วนของ Next-Gen นะคะ รองรับในตัวแอปพลิเคชันของตัว Fordpass นะคะสำหรับในตัวของเจ้า Everest นะคะ ยังสามารถนะคะ ปลดล็อกและล็อกรถนะคะ จากระยะไกลได้นะคะ จากแอปพลิเคชัน Fordpass ค้นหาศูนย์บริการทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะเช็คสถานะน้ำมันนะคะ จากในแอปพลิเคชันของ Fordpass ได้เลยนะคะ ในรุ่นเทนนะคะ ก็จะมีถุงลมนะคะ ให้ถึง 7 จุดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบนะคะ ป้องกันนะคะ ล้อล็อกนะคะ ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ EBD นะคะ แล้วก็ยังมีระบบนะคะเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ESP ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ Traction Control นะคะแล้วระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะสำหรับเจ้า Next-Gen Everest รุ่นเทนนะคะ ช่อง USB นะคะ มีให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็เป็น Type C 1 จุด แล้วก็ในรุ่นเทนนะคะ ก็ยังมีนะคะ Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ จอเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ 8 นิ้วนะคะพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass นะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของในตัวของพวงมาลัยนะคะ ยังสามารถนะคะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ แล้วก็ ในตัวของไฟนะคะ ไฟหน้านะคะยังสามารถนะคะ เปิดปิดไฟอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะปรับนะคะ แสงนะคะของเรือนไมล์ได้นะคะ บวกและลบนะคะ ในรุ่นเทนะคะก็จะเป็นตัว push start นะคะ แล้วก็กุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทั้ง 2 ดอกเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็ ยังมีนะคะระบบนะคะช่วยโทรออกฉุกเฉินนะคะ การรับประกันคุณภาพนะคะของเจ้า Next-Gen นะคะ รุ่นใหม่เลยนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ อยู่ที่ 5 ปีนะคะ หรือ 150,000 กิโลนะคะทำให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่า ฟอร์ดนะคะ การันตีความใส่ใจนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้สวยไหมคะ สวยเนอะเป็นสีใหม่เลยนะคะ สีส้มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เก๋พาชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Next-Gen Everest รุ่นเทนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ถ้าลูกค้ามีความสนใจนะคะ อยากจะสอบถามนะคะ ตัวรถนะคะ หรือโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง ฟอร์ด เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ